สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 17 เมษายนนะครับในค่ำคืนนี้ผมหยิบยกมา 2 คู่นะครับคู่แรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลคู่ที่2โกเทนเบิร์กเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของมันโม่ครับเป็นบอลสวีเดนออสเวนคาร์นะครับ ลิเวอร์พูลกับลีดนะครับเจอกันในเกมเล็กแรกนะครับในเกมล่าสุดเนี่ยลีดชนะไปก่อน 2-1 นะแต่ว่าภาพรวมในการเจอกันลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับชนะ 3 เสมอ 1นะครับแพ้ 1 เกมนะครับ ฟอร์มของเจ้าบ้านยังลีดในเกมล่าสุดโดนคริสตัลพาเลซถล่มไปที่ 5-1 ผมจำได้ว่าเกมในวันนั้นเนี่ยลีดขึ้นนำก่อน 1-0 นะครับแล้วเล่นในบ้านของลีดด้วยนะครับ ตอนนี้ลีดเนี่ยถ้าเกิดเล่นในเกมนี้เจอลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเกมที่ 3 แล้วนะครับที่เล่นในบ้าน ก็ชนะมา 1 เกมนะคือชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา 2-1 แพ้คริสตัลพาเลซ 1-5 ในเกมนี้เนี่ยจะเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับต้องมาดูว่า ผลประกอบการในบ้านของลีดมีดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผลประกอบการของลีดในบ้านนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมและเกมที่แพ้แมนยู 2-0 แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ 5-1 เป็นเกมที่โดนถล่มไปเละเทะเลยนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับผู้มาเยือนในค่ำคืนนี้นะครับ เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับยังหาส่วนตัวจริง แบบลงตัวไม่ได้นะครับในหลายๆตำแหน่งก็มีการปรับเปลี่ยนตลอดนะครับ เกมนี้ ตัวนี้ไม่ดีเกมหน้าใช้อีกตัวหนึ่งมาแทนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่ามันจริงๆอ่ะ คุณภาพของซาร่าแล้วก็นูนเยสก็โกผมว่ามันดีทุกคู่นะครับแต่แค่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ลงตัวเลยครับผมว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจจะน่าสนใจครับฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะแย่ไปหน่อยนะครับ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็5เกมที่ผ่านมาครับไร้ชัยชนะนะครับเสมอ2แพ้ไป3เกม2เกมล่าสุดเสมอกับเชลซีแล้วก็เสมอกับอาร์เซนอลไป2-2นะครับ เกมที่เจอกับปืนใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่ชนะได้ด้วยครับแต่พวกเขาให้จบเกมไม่ได้นะครับ ส่วนฟอร์มนอกบ้านของลิเวอร์พูลครับก็แพ้3เสมอ2นะประมาณนี้ฟอร์มโดยรวมพวกเขานะครับ อันดับตารางคะแนนตอนนี้ครับ ของลีดอันดับที่16นะครับก็เป็นทีมหนีตกชั้นอยู่และมีอยู่29คะแนนนำทางของเอเวอร์ตันนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่แค่2คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ก็เนี่ยไอ้ตั้งแต่ ผมตีไปเลยนะตั้งแต่34ลงมานะครับตั้งแต่วูฟลงมาเนี่ยทุกทีมมีโอกาสที่จะตกชั้นได้หมดเลยนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเกมที่เป็นเกมที่30ซึ่งจะแข่งน้อยกว่าลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าเกิดเกมนี้พวกเขาสามารถเก็บ3แต้มได้นะพวกเขาก็จะมีอยู่47คะแนนครับตามหลังทางฝั่งของไบรตันอีกแค่2คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ทำให้โอกาสจบ top four ได้ไหมนะครับผมว่าอาจจะยากพอควรนะครับแต่ถ้าลิเวอร์พูลไม่แพ้เขาเลยนะเอาตั้งแต่นับตั้งแต่เกมนี้จนถึงจบฤดูกาลไม่แพ้เขาเลยเนี่ย ผมว่าโอกาสที่จะลุ้น top four หรือไปในพื้นที่ยุโรปก็มีนะครับอย่างน้อยก็ยูโรป้านะครับประมาณนี้นะผมว่าทีมพูลอาจจะทำได้นะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปวันนี้เนี่ยบางทีเวลาตี 2ใช่ไหมครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ตี 2แฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้ลีก จ่ายน้ำล้นนะครับทุกเจ้าเลยแล้วก็ลิเวอร์พูลจ่ายสูงสุดอยู่ที่8-9นะครับอยู่ที่1-1เด็กเปิดให้มาประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาโพนะครับลิเวอร์พูลถ้าเกิดชนะให้ 1.68 นะสูงสุดก็คือ 1.80 แต่ว่าไหลมาตอนนี้เนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 1.65 นะครับ ส่วนทั้งลีกครับขึ้นไปสูงสุดเลยนะครับไปถึง4นะครับจุด00 4ต่อเลยนะครับประมาณนี้สำหรับทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ เกมนี้เนี่ยแน่นอนเล่นในบ้านของลีดแต่ว่าลีดเองก็ฟอร์มไม่ได้ดีนะครับลิเวอร์พูลเองก็ผมว่าด้วยประสิทธิภาพของลูกทีม เยนคอปนะครับ ผมวันนี้เนี่ย มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่า วันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะมาดีและผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ อันนี้แค่เปิดบ้านแค่บังคับชนะเท่านั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องชนะขาดนะครับอย่างน้อยแค่ 1-0 ก็ยังได้นะครับแต่ว่าอาจจะได้แค่หูนะครับ ในเรื่องของรายชื่อ11ตัวจริงนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเอลิสันแบเกอร์เหมือนเดิมครับแนวรับก็จะมีเพนอาโนมาติฟฟอนไดโรเบร์ตสันส่วนตรงกลางเขาจะมีเตียโก้นะครับฟาบิโญและเฮเดอร์สันส่วนแนวรุกครับยึดกักโปโมเยสนะครับ ก็จะมีนูนเยสกักโปและก็ซาร่านะครับแล้วฝั่งของลีดครับ ก็มาในแผนการเล่นที่ใช้ประจำอยู่แล้วครับ 4-2-3-1 น่าจะเป็นบนฟอร์ดนะครับ คือเกมนี้เนี่ยผมว่า วัดกันที่แนวรุกนะครับแนวรับ ของลิเวอร์พูลตอนนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่แนวรุกเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลยังน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับซาร่ายังเฉียบคมเหมือนเดิมนะนูนเยสนะ speed ต้น speed ปลายผมว่าดีมากนะครับ ผมว่าวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่เหนื่อยสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดนะและผมก็เชื่อว่าวันนี้นะลิเวอร์พูลอาจจะเบียดชนะไปได้ครับกระแสแน่นอนนะครับกระแสตอนนี้อยู่ที่80กับ20นะครับกระแสอยู่ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยมัน ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นผมผมก็อยู่ลิเวอร์พูลนะผมว่าลิเวอร์พูลวันนี้ทำได้นะครับผมว่าลิเวอร์พูลชนะแล้วกันนะครับ กลับมาที่ลิเวอร์พูลนะครับคู่แรก ต่อไปครับคู่ที่2กันบ้างครับคู่ที่2สวีเดนออสเปนคานะครับโกเทนเบิร์กเจอกับมันโม่ครับถ้าเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นมันโม่ที่เบียดดีกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ3แพ้ไป2คู่นี้เจอกันไม่เคยเสมอเลยนะครับ ฟอร์มของโกเทนเบิร์กตอนนี้นะครับ 5เกมล่าสุดที่ผ่านมาไร้ชัยขอไปผมมีชนะอยู่ในเกมนึงนะเป็นเกมกระชับมิตรเจอกับยอนคุปปิ้งนะครับส่วนในลีก2เกมล่าสุดครับแพ้ทั้ง2เกมรวดเลยครับเจอพันมา 2-0 เจอกับ วานาโมครับโดนไป1-0ฟอร์มในบ้านครับเกมล่าสุดเจอกับวานาโมครับ แพ้ไป 1-0 นะ ส่วนเกมต่อไปเจอเยกาเด้นครับงานหนักอีกแล้วในเวลา2ทุ่มวันที่23นี้นะครับ ส่วนฝั่งของมันโมครับ2เกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะ2เกมรวดครับเจอกับบอมมา ปอจาน่านะครับ ในวันที่ 2-1 เจอคันมาชนะมา 1-0 นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยพันมาไอ้มันโม่เนี่ยดูดีกว่านะครับ การ2ชนะ2ครับยิงไป3เสียไป1ส่วนฝั่งของโกลเด้นเบิร์กยิง0เสีย3นะครับ และนี่แคปวันนี้คู่นี้บอลเที่ยงคืน กว่านะครับ เที่ยงคืน10 นาทีนะครับ อันนี้แคปเปิดมาเป็นราคาครึ่งครบลูก แบบเดียวกับลิเวอร์พูลนะแต่ว่าจ่ายทางฝั่งของมันม่วงเป็นราคาน้ำล้นนะครับ เพราะว่าคือช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยมันโม่ทำได้ดีมากนะครับแล้วเกมนี้เป็นเกมที่3ผมว่าถ้าเกิดจะสะดุดมันจะไปสะดุดเกมที่4ที่5นะครับ เกมนี้ผมยังมองไปที่มันโม่เหมือนเดิมนะผมว่ามันโม่วันนี้ทำได้ครับอาจจะชนะขาดได้ด้วยครับส่วนเรื่องของ over under นะครับเราก็ต้องไปเช็คดูก่อนว่าในช่วงหลังๆเนี่ยสองคู่นี้เวลาเจอกันมันยิงกันไม่เยอะหรือเปล่านะครับ สูง3ครั้งนะครับแล้วก็ออกต่ำไป2ครั้งนะครับก็จะมี2-1 3-2แล้วก็3ประตูต่อ1ครับแต่ว่าหลักๆอย่างน้อยมีแน่นอน2ประตูครับ3ประตูอาจจะลุ้นปาดเหงื่อหน่อยนะครับแต่มองว่าน่าจะมีนะครับ คู่นี้ครับผมยังมองไปที่มันโม่ผมให้ต่อไปที่มันโม่แล้วกันครับวันนี้ให้อยู่ทีม เยือนทั้ง2ทีมเลยนะครับชอบตามไม่ชอบได้เลยชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับนี่ครับเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นครับแล้วก็ ฝากกันด้วยครับเพื่อนๆที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมในการทายผลฟุตบอลชิงเงินรางวัลมากกว่า 3,000 บาทนะครับเพื่อนๆที่สนใจลิงก์ดีไลน์อยู่ในคอมเมนต์นะครับสามารถที่เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยกับผมโดยตรงนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ